โค้ชโชคเชื่อมั่นต่างชาติท่าเรือตัวแปรความสำเร็จซีซั่นใหม่ โชคทวีพรหมรัตน์กุนซือคู่ของทีมสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC ในศึกไทยลีก 1 มั่นใจในขุมกำลังของทัพท่าเรือโดยเฉพาะผู้เล่นต่างชาติที่มีประสบการณ์ในการเล่นไทยลีกเว้นโนบูรุชิมุระเพียงรายเดียวที่เพิ่งมาเล่นปีแรกแต่เชื่อว่าปรับตัวได้อย่างไม่มีปัญหาแน่นอนซึ่งผู้เล่นต่างชาติจะเป็นหนึ่งตัวแปรสำคัญที่จะสร้างผลงานที่ดีให้กับสโมสรในฤดูกาลใหม่ได้แน่นอน โดยโค้ชโชคได้กล่าวว่า ปีนี้ผู้เล่นต่างชาติของเราเกือบ 100% เป็นผู้เล่นที่ผ่านเวทีไทยลีกมาแล้วซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากอีกทั้งบางรายยังเคยเล่นร่วมกันด้วยทำให้ไม่มีปัญหาในการปรับตัวแต่อย่างใดหรือแม้แต่โนบุรุชิมุระแข้งแนวรับชาวญี่ปุ่นที่แม้ว่าจะเพิ่งมาเล่นซีซั่นแรกแต่ยี่ห้อญี่ปุ่นเชื่อว่าเขามืออาชีพที่จะปรับตัวได้แน่ดังนั้นเชื่อว่าปีนี้ทีมของเราแกร่งกว่าปีที่ผ่านมาแน่เพราะผู้เล่นต่างชาติจะเป็นหนึ่งตัวแปรสำคัญที่จะนำพาทีมสร้างความสุขและความสำเร็จให้กับทีมได้ สำหรับทีมการท่าเรือ FC มีผู้เล่นต่างชาติที่ลงทะเบียนใช้งานในฤดูกาลหน้า 6 รายประกอบด้วยฟันปูโตส แฮมิลตันซัวเรส โนบุรุชิมุระ เนเกบาปินโต ชาลีคับ และบาลอสทาเดลี ฌองโคล้ด บีลลงรับตัดสินใจไม่ยากกับการย้ายมาเล่นให้ Muangthong ฌองโคล้ด บีลลงแนวรับป้ายแดงกิเลนผยองเผยว่าตัดสินใจไม่ยากในการย้ายมาเล่นที่นี่ลั่นเป็นคนที่ต้องการชัยชนะอยู่เสมอและหวังว่าจะมีแชมป์ติดมือกับทีมในซีซั่นนี้ด้วยเปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับฌองโคล้ด บีลลงกองหลังสัญชาติแคเมรูนและฝรั่งเศสกับการย้ายมาร่วมทีมเมืองทองยูไนเต็ดลงเล่นในศึกไทยลีกโดยแนวรับวัย 29 ปีก็ได้ออกมาเปิดใจพร้อมกับพูดถึงที่มาและเป้าหมายในการรับใช้กิเลนผยองว่า ผมพอได้รู้จักกับไทยลีกมาบ้างและได้คุยกับเพื่อนที่ได้ลงเล่นที่นี่ผมได้ยินมาว่าประเทศไทยเป็นที่ที่มหัศจรรย์มากๆและมีฟุตบอลลีกที่ดีเช่นกันและเมื่อเอเย่นบอกผมว่ามีข้อเสนอจากประเทศไทยเข้ามาผมจึงไม่ลังเลที่จะเดินทางมาพบกับประสบการณ์ใหม่ที่นี่ก่อนหน้านี้ยอมรับว่าผมไม่รู้จัก Muangthong มาก่อนและไม่มีความรู้มากนักเกี่ยวกับฟุตบอลไทยแต่ก่อนที่ผมจะมาผมได้ศึกษาและรู้ว่า Muangthong เป็นทีมที่มีประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ผมจึงตัดสินใจที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้และเมื่อผมได้ทราบถึงคุณภาพของทีมทำให้ผมตัดสินใจไม่ยากเลยผมคือนักสู้ที่ต้องการชัยชนะในทุกๆเกมปีนี้แน่นอนว่าก็อยากจะพา Muangthong คว้าชัยชนะและมีถ้วยรางวัลกับทีมและสำหรับทริสตองโดผมรู้ว่าเขาเคยเล่นที่ฝรั่งเศสมาก่อนและเขาน่าจะช่วยผมได้เป็นอย่างดีในการปรับตัวเข้ากับที่นี่